1ิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังพระขาวาสาเกสุวิหารติกาปิลาวาทุสมิงมหาวเนมหาตา พิโกุสังเคนะสาทิงปัญจมาเตหิพิก้เจเตหิสัพเพใหวาอรหันเตหิทัศหิเจโลกัทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติภะคะวันตังทัศนายพีโกุสังกัญจาอาตะโคจตุนังสุทธาวาสา กายิกานางเทวานางเอตทาสสะเอตทาหูสีอายังโคภะควาสักเกสุวิหารติกาปิลวัทุสมิงมหาวเนมหัตาภีขูสร้างเคนาสาทิงปัญจมาเตหิภีโคสเตหิสพเพให้วะอรหันเตหิทัสหีจัลโลกธาตูหิเทวตาเยปุเยนาสันเนปติตาหุนติภะควันตังทัศนายะภีขูสร้างกันจายานูนามยามปิเยนาภะควาใน เตนุปัสสังกามียามาอุปัสสังกามิตตวาภะคะวะโตสันติเกปัญเจกะทาทาภาเสยามาติอัตโคตตาเทวตาเสยยะทาปีนามาภะละวาบุริโสสัมมินมัญชิตังวาพาหังปะสาเลยยาปะสาริตังวาพาหังสัมมินเชยยาเอวามีวาสุทธาวาเสสุเทวสุอัตตระหีตาภะคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุ อาตะกูต,ตกาเทวตาพักขวันตังอาิวาเทตวะเอกมันตังอาทังสุเอกมันตัง ขิตาโคเอกเทวาตาภักควโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสีมหาสมโยปาวะนัสมิงเทวกายสมาคตาอาคาตามมหาอีมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะอัปราชิตตะสังคันตีอาตโคอัปราเทวตาภักควโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสีตัตราภิกขะวสมาทั้งสุจิตังอัตโนอุชุกามากังสุสารธิวานิตานิ ชะเหตว่าอินทาริยานิรักขันติปันธิตาตีภะโขอป,ปราเทวตาพระคาวโตสันติเกอีมังคาทั้งอภาสีเฉตวะาคี้ลางเฉตวาปรีคังอินทขีลางโอหัจจามะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจากภูมตาสุทัน ตาสุสูนคาตีอัตโคอปาราเทวตาภักควัตโตสันติเกอิมังคาธัหงาพาสีเยเกจิพุทังสารนังคตาเซนาเตคามิสันติอปายาภูมิงปะหายามนุษสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติตีอัตโคอัภคะวาภิกขุามันเตสีเยภูเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสูเทวตาสันนิปติตาหุนตี ตถาคตังตัสสานายาภิกขุสังกัญจาเยปิเตภิกขเวหิสุอติตามาทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตัปรหมายเยวะเทวตาสันนิปปติตาหิสุนเสยยถาปิไมยังห่งเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามาทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตัปรหมายเยวะเทวตาสันนิปปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมยังห่งเอตระหิ อาจิกิสามิพิคเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิพิคเวเทวกายานังนามานิเทลิสามิพิคเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาทุกังมนสิกาโรทาพาริสามิติเอวัมพันเตติโตเอวัมพันเตติโคเตปิคุปภควะภควะโตปัจจโสสุมภะคาวะอิตาภวจา สิโลกาโมคัสสามิยะถาปุมา ตทาสิตาเยสิตาคเริตาภรังปะหิตตาตาสมะหิตาบุตุสีหวสันดีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทะตามาณัสสุทาวิปัสสนมานินาวิลาภิโยปัญจสติยะตวาวเนกาปิลาวาเวตโตอามันตยิสัทธาสาวกีสาวเนระเตเทวกายาภิกันตเตวิจนาทัพิขโวเตจาต้าพมากาลุสุตวาบุทุส Sanang disempat dura. โมยานังอมนุสสะนาถสนังอาเปกีสัตมัทคุงสหัสสะอาตัสตาริงสตังเอกสหัสสนางอมนุสสะนมัทสุงอาเปกีนันตามัทคุงทิสาสะพะปุตตาอหุงดันจะสะพังอภิญญาญาววิคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทัสสะวเกสาสะเนรเตเทวกายาอภิกันตเตวิชาณัถภิกขโวเยโวหังเกตอิสาม มิขีราหิอนุบุพโสสัตตสหัสสะวิยากข้าพุทธะปิลาวะทวะอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสาสิโนโมทมะนาภิคะมุงภิคุนังสมิติงวันังชาสหัสสะหิมวตายากขานานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสาสิโนโมทมะนาภิคะมุงภิคุนังสมิติงวันังสาตาขิราติสหัสสะยากขานานัตตะวานิโน ที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสสินโนโมทนามาที่กาคุงพิคุนางมิติงวานางอิเจเตโสราสสะหสยาฆานานตาวันนิโนอิที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสสินโนโมทามนาภิกามงพิคุนางสนิติงวานางเวสามิตาปัญจสตายาานานตาวันนิโนอิที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสสินโนโมทนามา โมทามนาอาภิกามมงพิกูนางสนิติงว่านางภูมิโรราชาาหิโกเวปุลาสานิเวสานางพิโยนางสาตาสหาสังยาฆานางไภยรูบาสิตุ ปัสสติภูมิพิโรราชคาหิโกโซปาคาสามิติงว่านางปุริมันจะที่สร้างราชาธาตาราโทปัสสสติคันทาพานางอาทิตปฏิมหาราชายาสัสสีโซปุตตาปิตัสสะหาวอินทนามามหาภลราอิทิมันโตชุติมันโตวันต้งวันโตยาสสีโนโมทนามาโมทามาอาภิกามุงพิคู่นางสามิติงว่านางทากีนันจะที่สร้างราชาวิรุราโหตับปัสสสติภูมิ ภูมิพันธานางอาทิปติมาหราชายาสัสสีโซปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนานามาหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนมทัมนาอภิกามมงพิคูนางสามิติงว่านางปัจจิมันจทพิสรราชวิรูปโคปัสสาสตินางขานังอาทิปติมาหราชายาสัสสิโซปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนานามาหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโน โมทมานาอภิกรรมมุภิกุนางอภิสัมิติงว่านางอุตตรดังจติสังราชากุเวโรตปัสสะสติยาข่านนางอาทิตปติมหาราชายาสสสิโสปุตตาปิตัสสะพระหัวอินทนามามหภาลาอิทิมนโตชุติมนโตวันนามันโตยาสสสิโนโมทัมนาอภิกรรมมุภิกุนางสมิติงว่านางปุริมาติสั่งทัตตะรัตโตต๊ะ ทักขนีนวรุงดหโกปชิเมนเวีรุปโคกุเวโรกุตราังทิสร้างจัตตารุเตมหราชสมันตาจัตุโรทิสรทันทัลมาณาอาทั้งสสูอทั้งสูวิเวเนกาปิลาวัทเวเตสรงมยายวินโนทัสาอากุวินวันจานิกาสาธามายากูเทนตุเวเทนตุวิภูจาวิภูโตสาหจันทานุกามาเสโทจากินุคันทุนิคันทุจาปนาโท โอปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลีจิตาเซโนจาคันดาโพนโรราชาชสนุสะโพ อาคูปัญจสิโคเจวติมพรสุริยวัชชาเอเตจันเยเจราชานุคันทภพาสหราชูพิโมทนานามานาอภิการมมุพิกุนังสมิตติวานังอัทคูนาภัสานาคาเวซาลาสหา ตัชกากัมพัสสาตะราอาคูบายาคาสหายติพิยามุนาทัตตระทัจจาอาคูนาคายาสินโนเอราวันโนมหานโคโซปาคาสมิติงวานังเอนะคารเชสหาสาหารันติทิพาทิชาปาคีวิสุทธจักคูวิหยาะเตวานามาชาปตาจิตราสุปนัอติเตสามานัง อิติเตสนามังอาภาันททานาขาราชานมามัสสีสุปันนาตเคมามากาสิพุทโธสันนาหาหิวาจาหิอุปะวะ หายันตานาคาสุปนาสารนามากังสูพุทธังชิตาวชิระหาเทนะสามุทังอสุราสิตาภาตารวาสวาเซเตอิธิมันตุยะสัสิโนกาลกันชามหาพิสมาอสุราธานาวิคสาเวปจิตติสุติจิต ดาปะหราทูนมุจิสหะสัตันจาพาลิปุตตานังสัพพิเวโรจานามกาสันนาหิตตวาพลิงเซนังราหุพัทธามุปาคามูสามายธถานภพถันเตภิคุนังสามิติงว่านัง อาปูจเทวาปัทวีจเตโชวายตถาคามุงวารุณาวารุณาเทวาสโมจายาสสาสาหามีตากรุณากายกาอาคูเทวยาสาสิโนภาสตทิทัสธากายาสพเพนานัตตะวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสาสสโนมทัมนาอาภิกามุภิกูนางสมิติว นางเวนทูจะเทวาสหาลีจาาสมาจาเเทธจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขานิปรักกิตตวะคูมันเทวาลาหกาวัสุนังวาโสโหเสโทสักูปาขาปุรินท่าโททเสตเตทัศธากายาสะเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตญาสัสสินโนโมทมมนาภิกามุงพิคุนังสมิติงวะนางอัทคูสาภูทีวาชาลามาคีสิขาริวาอริทกาจโรชาจาุมาโม ปุพะปุพา,านิพาสีโนวารุณาสหาธรรมาจะอาจูตาจะอาเนชกาสูเลยยะรูจราอาคูอาคูาาวาสาวาเนสีโนทะเสตีทศธากา,า,ายาสาเพนานาถาวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันหนะ้าวันโตยะส,สีโนโมทามานะอาอภิกามุงพิคูนางสมิติวนาน สัมานามาสัมานามนุสามนุสุตมะกิตาปทูสิกาคู่อาคูมโนปทโสิกาทากูหารโยเทวาเยชโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวาญาสสิโนอเสเตทัสธากายาสเพนานัตตวันนิโนยทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทานาพิกามงพิกูนางสมิติ วะนังสุกะกรุมหาอรุณะคูเอคานาสะสะหาโอทาตะคายะปะโมุขาอาคูเทวาวิจักนาสัทธรมมตตาหะราคะชามิสกาจายาสาสิโนธนยังอาคาปะชุนโนโยทิสาภิวาสติ ทศติทศธากายาสภีนานัตตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสิโนโมธนามานาอภิกรรมวิโกนางจะไม่ติงว่านำ เคมียาตุสิตายมากัถกาจายาสสิโนสัมพิตกาลามาเสธาโชตินามาจาสวานิมานารติโนอาคูอทาคูปารานิมิตาทศสเตทัศกายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทวนาพิกังภิพุนังสมิติวานาสัทตเตเทวันิกายาสเพนานัตตะวันนิโนนา มันว่าเยนาอาคันชุงเยจันเยธาสาธิสาสหปวุธชาติมัคีลังโอคตินนามาาสว่างทักขีมุขแต่รังนาคังจันทางว่าอาสิตาติตังสุพรามหามาปารามาโตจะปุตาอิทิมาโตสหสศันนังกุมาโรติโซจะโซปาคะสมิติงว่านางสาหัสสะพรมหามโลกานามหามรามาอะ พิติธาติอุปป <Atlantic> ันโนชุต fiz ิมันโตภิสมากายโยยัสสิโสทสิธาอิสราอากุปเจกัสะปัจเจกวาสาวาติโนตสัญจะมัชตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรมหามเกมารเสนนาอภิกามีปาสกานาหาสามัญที่ยังเอธาคันนหาทาพันธาทาราเคนาพันธามาถุโวสมันตาปริวาริธรมาโวมุลจิตา โกจีนังอิติตาธรรมาหาเสนอกันนาหาเสนังปไิอเปสายปานินาตาลามาหาจัสรังกาตวานาเพียระวังยะธาปวุสโกมีโคฐานายโตสวิชุโกตะตาทาโสปัจจุทาวติสังกุโทอาสาวะยังวะเส ดันจัสมังอภินญญาววิกิตตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวกีสาสเนระเตมารเสนาภิกันตาเตวิชานะสาภิกขวติจัตตมัการุสุตตวาพุทธสสะสานังวิตาราเคหิปะกามุงเนสร้างโลมัมปิอินชายุงสัพเพวิชิตตสังฆามา พายาติตายาสสินโมทันติสหภูตหิสาวกติชนีสุตาติสิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมาติเตโชชัยสิทธิมาหิธิมหาคุณาปาริมิตาปุญญาธิการัสสสะพันตารายานิวารณะสมัตัสสะพระคขาวะโตัวหะห้ตัสมมาิสมุทัสสะทวติงสมหาปุริสาระคานุภาเวนะอาศิตยานุพายัญชนะนุภาณะอาทุ ตาราสะตามังคลานุภาเวนะฉาพันนาลังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสศปารมิตานุภาเวนะทัสศอุปปารมิตานุภาเวนะทัสศปารมัทธปารมิตานุภาเวนะสีลสัมมาทิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชะานุภาเวนะอิธานุภาเวนะพระลานุภาเวนะเยียรธรรมานุภา tura. สิติสหัสธรรมขันธานุภาเวนานววโรกุตารธรรมานุภาเวนาอัทถังคิกามคานุภาเวนาอัทถะสมาปฏิยานุภาเวนาฉาระพิญญานุภาเวนาจตุสัจจญาณานุภาเวีนาทัสสารพาแลนานุภาเวนาสัพพัญญุตญาณานุภาเวนาเมตตากรุณามุทิตาอุเบฆานุภาเวนาสัพพปาริตานุภาเวนาราต นตายาสาระระตานัตายาสารนานุภาเวนาตุยหังสัพพารุคาสโสปุปปทถ้าวัตุขาโทมานาุปายาสาวินาสันตุสัพพะอันตารายาวินาสันตุสัพพะสังกปาตุยหังสามีสามิชันตุทีคายุตาตุยหังหุนตุสัตวัสสาชีวะ ชีเวนะสมังคิโกหุนตุสพัธาอากาสาปัพาตาวะนาภูมิคังคามหาสมุทาอารักกาเทวตาสธาตุมเฮอนุราคันตุ ภาวะวัตุสาพพมังขารังลักขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุทีพระวันตุเตพระวตุสาพพมังขารังรักขันตุสาพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาส,าสุทีพระวันตุเตรพระวตุสัพพมังขารังลักขันต,ต,ตุสัพพเทวตาสัพพสังคานุภาเวนะสัทธาส,าสุทีพระวันตุเต,ตนักขตายัคขาภูตานางป,ะปะาปักหา นิวารณาปาริตาสานุภาเวนะหันตาวาเตสังอุปัฏฐเวนักขตยาคภูตานังปาปะคาหานิวารณาปาริตาสานุภาเวนะหันตาวาเตสังอุปัฏฐเวนักขตยาคภูตานังปาปะคาหานิวารณาปาริตาสานุภาเวนะหันตาวาเตสังอุปัฏฐเว 16พระเทการัตตะคาถา อตีตังนานาวาคาเมยานาปติกังเคอาณาคตังบุคคลไม่ควรคำหนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงญาติะะตีตัมปะหินันทังอปัตตันจะอนณาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนั้นจะโยธรรมตตาตถาวิปัสตีอาสังเห รังอสังุปังตังวิธามะนุรูนุพะรูหาเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนเงันคอนแค้นในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงจะเดินธรรมนั้นเนืองเมืองให้ปรุงปรุงเถิดอาชีวากิจจะมาตับปังโกูชัญยามาระหนังสเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งหน้าหนุ นาหินสังขารันเตนามาหาเสเนนามัจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลา,หายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตามตันติทาง ตังเวพทเทกรตโตติสันโตอาจิกาเตมุนีตีพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียยคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแล้วว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการราชนีแล1สิบอาพินนะหาปัจเจเวคาณปาถา ชะราธรรมมัมมะีชารังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาทิ่มัมมะหีพยาทิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมมหมมมรณนังอนัติตาเรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมติหิมนาเปหินานาภโววิณหภโวเราจะราเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้ผปรากจากของเราของจเจริญใจทั้งสิ้นไปก,กัมมัสสะกัมมหิกรมมทายาธากัมมโยนีกรมมปันฑุ กรรม,มปฏติสารานะเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึง่งอาศัยยังกรรม,มังกริซามีกาลยานังวาปะปังวาตัสทายาธาภวิสามีเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบา เราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอามหีฮีอาพินห้างปัจเจวคิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกท,กทกุวันเธอ